สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้จักโครงสร้างแต่ละ Folder ของ Vue.js Application ที่ใช้ Quasar Framework กันนะครับ เพราะว่าก่อนที่เพื่อนๆจะเขียนโปรแกรมได้จะต้องรู้จักโครงสร้างต่างๆใน Framework ก่อนว่าแต่ละส่วนประกอบไปด้วย Folder อะไรบ้าง และมันทำงานอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นจากผมจะรันเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ที่โปรเจกต์ ที่ผมตั้งขึ้นชื่อว่า Veekobe นะครับ ใช้คำสั่ง quasar dev รอสักครู่นะครับ โอเค แอปพลิเคชันขึ้นแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นดูโครงสร้างกันเลย เริ่มต้นจาก app.vue นะครับ ซึ่งเป็น component อันแรกที่เรียกใช้งาน app.vue นี้จะเป็น main component หรือ component หลักที่จะเรียกแต่ละ component ต่างๆ ย่อยๆ ออกไปได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น main layout ก็คือ Folder layout นี้ ไฟล์ main layout นี้จะเป็น layout หลักที่ใช้ในการครอบหน้าต่างๆ หรือเพจต่างๆ ทั้งหมดในแอป ยกตัวอย่างเช่น toolbar ด้านบนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ drawer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะใช้ Q toolbar นะครับ ตรงนี้จะใช้ Q drawer ส่วนตรงนี้ router view นะครับ จะเป็นส่วนที่เพจของเราจะถูกโหลดขึ้นมา ที่ใช้แสดงในหน้าแอปพลิเคชัน ในส่วนของตรงกลางนี้นะครับ ต่อไปเป็น Folder page นะครับ จะประกอบด้วยหน้าหลักของเราก็คือ index.vue ซึ่งตอนนี้จะเป็นรูปภาพ Quasar นะครับ รูปนี้นั่นเอง ต่อไปเป็น Folder asset นะครับ Folder นี้จะประกอบไปด้วยรูปภาพ หรือข้อมูลต่างๆ อะไรก็ได้ที่เราเก็บไว้สำหรับแอปพลิเคชันของเรา ยกตัวอย่างเช่น รูปภาพไฟล์ CSV หรือจะเป็นฟอนต์ก็ได้นะครับ ซึ่ง Folder asset นี้จะถูกจัดการโดย Webpack ของ Quasar นั่นเอง ต่อไปเรามาดู Folder boot กันนะครับ จะเป็น Folder ที่ใช้ในการ initial ค่าต่างๆ และเก็บไฟล์ที่จะ execute ในตอนแรก โดยมันจะถูกโหลดตอนแรกของตอนที่เรา start server นะครับ ต่อไปเป็น Folder component จะประกอบไปด้วย Vue component ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้น ต่อไปเป็น Folder CSS ประกอบด้วย app.sass นะครับ ซึ่งก็จะเก็บ global CSS style ที่ใช้ในแอปทั้งหมด และอีกไฟล์หนึ่งคือ quasar.variables.sass จะเก็บสีและธีมหลักของแอปพลิเคชันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในตอนนี้ toolbar ของเราเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ เป็นสีแดงเข้าไปนะครับ Toolbar ของเราก็จะเป็นสีแดง ต่อไปเป็น Folder router นะครับ จะประกอบไปด้วยเส้นทางต่างๆของแอปพลิเคชัน ซึ่งในตอนแรกนี้จะมีแค่ path แรกนะครับ คือ path ว่างจะชี้ไปที่ index.vue นะครับ ซึ่งก็คือหน้าแรกของเราหน้านี้ เราสามารถที่จะเพิ่ม path เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลึกลงไปอีกทีว่ามันทำงานยังไง ต่อไปเป็น Folder store นะครับ Folder store ไม่ใช่ store เป็นที่เก็บ Vuex state นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะทำการ mutation หรือทำการ action ต่างๆ ต่อไปเป็น Folder public ก็จะเป็น Folder ที่เก็บ static ต่างๆ คล้ายๆกับ Folder asset ตรงนี้นะครับ Folder assets เนี่ยจะถูก Quasar จัดการโดย Webpack ส่วน Folder public จะไม่ถูก process โดย Webpack นะครับ แต่ก็ใช้สำหรับเก็บพวกฟอนต์หรือรูปภาพต่างๆ ได้เช่นกัน แล้วเรามาดูตรงหน้าเว็บแอปนะครับ เราสามารถที่จะกด Developer Tools นะครับ โดยเราสามารถที่จะ toggle ตรงนี้นะครับ เป็นดูแบบ mobile หรือจะดูแบบเว็บก็ได้นะครับ ตรงนี้เพื่อเราสามารถที่จะพัฒนาแอปไปทั้งด้านเว็บแอป หรือ mobile application ก็ได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปนี้นะครับ กับโครงสร้างต่างๆ ที่ใช้ใน Vue Application ใน Quasar Framework และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ